สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 553 นะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 553 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่ 2 วันนี้นะคุณท่านเป็นปากกาหมอนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดค่ะหรือจะเป็นหมายเลขที่ 10 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จของท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 19 20 21 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน วันนี้นะคะท่านมีรายการพิเศษมาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ รายการนี้นะคะเป็นไม้สักแกะสลักนะคะท่านของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ แกะสลักนะคะท่านเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นไม้สักค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน เดี๋ยวให้ดูลายไม้กันนะคะมาเป็นไม้สักนะคะท่าน งดงามมากๆค่ะ เป็นกรอบรูปได้นะคะ มีฐานตั้งให้นะคะ ท่านดูด้านข้างนะคะ เป็นไม้สักหนาๆแบบนี้เลยนะท่านแกะสลักเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ท่านดูตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นไม้สักแกะสลักของหลวงพ่อนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะท่านพร้อมฐานเลยนะคะ สามารถตั้งได้นะท่านพร้อมฐานเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะท่านให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะ เป็นไม้สักแกะสลักของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ สามารถตั้งได้ของท่านจะมีฐานให้นะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ รายการพิเศษค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 900 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 900 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ อย่างท่านด้านหลังนะคะ มีฐานให้ด้วยนะท่านสามารถตั้งกรอบรูปได้เลยนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้นะคะ 900 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะขอเปิดด้วยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้ค่ะท่านเป็นปากกาหมอนะคะ หรือมีดหมอนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยค่ะ สังเกตนะคะท่านยันตรงนี้นะคะ ยันอักขระของหลวงพ่อกวยนะคะ จานมือค่ะ เล่มเก่าเล่มงามเลยนะคะ ท่านดูนะคะ ตรงด้ามฝักตรงนี้เป็นนาคนะคะ ลงยันอักขระท่านชัดนะคะและตรงด้ามฝักตรงนี้ค่ะท่านเป็นเขี้ยวแกะด้วยนะคะ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะท่านตรงด้ามแกะตรงนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนของท่านลายเส้นคมเลยนะคะนี่ค่ะแกะได้งดงามเลยนะคะด้ามจับเป็นแบบนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะท่าน นี่ค่ะคุณท่านดูปลายนะคะ จะเห็นว่ามีตอกนะคะคุณท่านนี่ค่ะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ลายเส้นคมของท่านตรงปลายมีดนะคะอาจจะมีสนิมขึ้นนะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะท่านใดสายเครื่องรางนะคะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะเป็นพระเครื่องรางมีดหมอของท่านของหลวงพ่อกวยค่ะเล่มนี้นะท่านยาวประมาณ5นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ยาวประมาณ5นิ้วเลยนะคะท่านใดสนใจเล่มนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ขออนุญาตเก็บนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่เล่มที่2ค่ะ เล่มนี้นะท่าน รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มนี้ของหลวงพ่อเดิมค่ะปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะคะถักเชือกของท่านนี่ค่ะ รอยจานนะคะตรงด้ามฝักตรงปอกมีดนะคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ ยาวประมาณ5นิ้วนะท่านเล่มนี้นะคะยาวประมาณ5นิ้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นมาบรรทัดประมาณ5นิ้วนะท่านยาวนะคะความยาว5นิ้วค่ะเล่มนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันท่าน นี่ค่ะ ท่านดูตรงปลายนะคะจะเห็นว่าต่อโค้ดนะคะท่าน นี่ค่ะ ลายเส้นคมสละสลวยเลยนะคะเล่มนี้หากท่านใดสนใจนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะ650บาทเท่านั้นค่ะหมายเลข2นะคะท่าน ท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นเหรียญกลมของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามค่ะเหรียญเป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านเหรียญกลมนะคะ ท่านดูนะคะใบหน้าท่านเต็มนะคะ ลายเส้นคมของท่านดูมุมไหนเหรียญก็สวยนะคะ นี่ค่ะตรงเหรียญของท่านตรงหมูหัวตรงนี้นะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ แล้วก็มีตะกรุดฝังตรงนี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมรูปภาพเก่าเดิมเลยนะคะรูปภาพขาวดำค่ะของหลวงพ่อกวยค่ะท่านดูด้านหลังนะคะเหมือนจะเป็นสายสิญจน์ผ้ายันนะคะท่าน นี่ค่ะ ได้รับไปเลยนะคะด้านหลังเหรียญนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้หลวงพ่อกวยนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4รายการนี้เป็นสร้อยคอนะคะท่าน เป็นเขาควายแกะนะคะเป็นสร้อยเส้นยาวเลยนะคะท่านนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ เป็นเขาควายแกะนะท่านทำมาจากเขาควายแกะนะคะ นี่ค่ะเป็นสร้อยห้อยบูชาพระเครื่องนะคะท่านใดตามหาสร้อยสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะท่านใดมีพระเครื่องแล้วนะคะยังไม่มีสร้อยนะคะพิจารณาเส้นนี้กันได้ค่ะท่านเป็นเขาควายเผือกนะคะรายการนี้นะคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะท่านก็สามารถห้อยบูชาพระได้ตรงนี้เลยนะคะจะมีตะขอให้ค่ะ เส้นนี้หากท่านใดสนใจนะคะเส้นนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะเป็นสร้อยห้อยพระค่ะทำมาจากเขาควายเผือกนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทเท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะท่าน ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ วันนี้ท่านใดสนใจรายการไหนปิดให้ทันกันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดนะท่านไม่ควรพลาดนะคะนี่ค่ะ เป็นสร้อยเขาควายเผือกนะคะท่านดูนะคะ เส้นงามเลยค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ของท่าน หมายเลข5วันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะเนื้อโลหะผสมนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะท่านเป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะท่าน นี่ค่ะ มีส่งเข้าประกวดหลายร้อยหลายพันรายการเลยนะคะแต่ว่าองค์นี้ได้รับรางวัลของท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านใดต้องการเก็บนะคะท่านรายการนี้นะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทท่านรายการนี้นะคะหมายเลข5ค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะท่าน เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะหล่อโบราณนะคะ ใต้ฐานนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะท่านใดสนใจปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หมายเลข5นะคะ นี่ค่ะท่านจะได้รับนามบัตรไปด้วยนะคะหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะคะท่านเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะประเภทนะคะเป็นพระรูปหล่อค่ะ ด้านหลังนะท่านเป็นนามบัตรการ์ดแข็งเลยนะคะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ หมายเลข5ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันกันไปนะคะท่านวันนี้นะคะท่านใดมีเส้นมีสายนะคะมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะหมายเลข5แบ่งปันกันที่750 บาทเท่านั้นค่ะส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือตัวใหญ่เลยนะคะของหลวงพ่อปานค่ะหลวงพ่อปานท่านเด่นเรื่องเขี้ยวนะท่านสายเครื่องรางนะคะนี่ค่ะท่านเป็นเขี้ยวแท้นะคะ รายการนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยนะท่าน เขี้ยวแท้งาแท้นะคะท่านดูนะคะ นี่ค่ะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านดูนะคะมีรอยจานที่ตัวด้วยนะคะเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานค่ะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะเขี้ยวตัวใหญ่เลยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะท่านเป็นคชสีของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นคชสีนะท่านคุณท่านดูลายนะคะแกะสลักได้งดงามมากๆค่ะดวงตานะคะ นี่ค่ะท่านด้านในนะคะเหมือนจะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะอยู่ในชุดเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะด้านหลังเป็นเลี่ยมปิดไว้นะคะเป็นลายไทยงดงามค่ะท่านนี่ค่ะท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ของท่าน หมายเลข8วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึก7รอบนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ องค์นี้นะคะท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะท่านดูเลี่ยมนะคะ ลายไทยสีทองงดงามของท่านแค่กรอบนี้คุณท่านก็ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะองค์นี้ได้รับพร้อมองค์พระเลยนะคะท่านนี่ค่ะท่านดูหน้าเหรียญนะคะดวงตา ท่านชัดนะคะจมูกสันโด่งค่ะ องค์นี้องค์งามเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9นะคะ หมายเลข9วันนี้ของท่านองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบลงยานะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ ลายเส้นตรงนี้จะเป็นแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะท่าน องค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ นี่ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์สองหน้าด้วยนะคะ เป็นพระเนื้อผงของท่าน เป็นพระสมเด็จพิมพ์สองหน้านะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบนะท่านดูเลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินเก่าเลี่ยมแข็งแรงเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์สองหน้าค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้นะท่านแตกลายงานะคะ งดงามมากค่ะ ท่านใดนะคะ หาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ ไม่พลาดของท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือว่าทักไลน์มาก่อนนะคะ หนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่าน องค์นี้นะคะ ท่านได้ไปพร้อมเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านไม่แตกหักแน่นอนค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ท่านจะได้รับเลี่ยมไปด้วยนะคะ ด้านหลังของท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11วันนี้นะท่าน องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งรายการที่งดงามไม่แพ้กันค่ะ ท่านใดที่พลาดนะคะ วันนี้มีมาให้ชม2องค์นะคะ ให้ทันกันค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์งามนะคะ น้องคัดมาให้แล้วนะคะ สวยทุกรายการแน่นอนค่ะท่าน แบ่งปันกันไปนะคะ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าช่องปัญญาที่เข้ามารับชมกันนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะท่าน องค์นี้ก็พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะ เป็นพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะท่าน ปี2503นะคะ อายุท่าน82ปีค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ หน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพนะคะท่าน น่าเก็บมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะคะ ท่านมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะท่านพร้อมเลี่ยมให้กับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ องค์งามของท่านดูตรงไหนก็ดูมุมไหนก็สวยนะท่านลายเส้นท่านคมแบบนี้เลยนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13วันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นพระกุนะคะ องค์นี้เป็นพระกุค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะท่านองค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของกรุสุโขทัยนะคะหรืออยุธยานะท่าน เนี่ยค่ะท่านใดสายนี้นะคะเก็บพระกุนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะองค์ใหญ่เลยค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะคะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ เนื้อสำริดเงินนะคะท่าน งดงามมากๆค่ะ450บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้นะคะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินเช่นกันค่ะท่าน เป็นพระกุนะคะ องค์นี้นะคะหนูไม่มีความรู้เลยนะคะวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับท่านเลยนะคะท่านใดพอทราบข้อมูลนะคะแบ่งปันความรู้ให้กับหนูได้เลยนะท่านนี่ค่ะหนูขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะองค์นี้นะคะพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะวันนี้ต้องบอกเลยท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน นี่ค่ะไม่ควรพลาดนะคะ องค์นี้องค์งามนะคะท่านเนื้อสำริดเงินนะคะท่านดูนะคะผิวพระเอยนะคะ ความเก่าเดิมคราบนะคะท่านแบ่งปันเลยนะคะแบ่งปันกันไปค่ะท่านที่450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะท่านเป็นถุงแดงนะคะกระรัดด้วยเหรียญค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะท่าน เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ พระครูยานวิราชนะคะหรือหลวงพ่อแดงค่ะ ปี2503นะคะอายุท่าน82ปีค่ะเหรียญนี้นะคะ ท่านดูนะคะหน้าเหรียญนะคะดวงตากลมเลยนะคะเป็นหยดน้ำสันจมูกลายเส้นขอบปากนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ เหรียญพ่อแดงนะคะท่านใดที่ต้องการเก็บไม่ควรพลาดเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะท่านองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะท่านเป็นพระสมเด็จ วัดใหม่อมตรสนะท่านสมเด็จบางขุนพรหมนั่นเองค่ะ ท่านดูนะคะด้านหลังนะคะ วัดของวัดใหม่อมตรสนะคะด้านหลังจะมีสัญลักษณ์คำท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมค่ะตรงกรอบนี้อักขระไว้ว่าสมเด็จนะคะท่าน องค์งามองค์สวยเลยนะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ นี่ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ท่านสวยแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ รายการนี้นะคะ น่าจะเป็นขี้ผึ้งนะคะท่านเป็นขี้ผึ้งของหลวงพ่อกวยนะคะท่านวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นพระอบนะคะท่านพระอบขี้ผึ้งนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ กล่องกำมะหยี่แบบนี้ค่ะท่าน เป็นพระอบนะคะ ขี้ผึ้งของหลวงพ่อกวยนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมพิจารณากันชัดๆนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงพระอบนะท่านเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเป็น แกะสลักนะท่านงดงามเลยนะคะ ลายฉลุงดงามค่ะ เป็นพระอบนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะท่าน มาดูใต้ฐานกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมเลยนะท่านรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ ด้านในพระอบนะท่านขี้ผึ้งนะคะ จะมีท้าวเวสสุวรรณนะท่าน นี่ค่ะ มีคราบทององค์ลุงลักษ์ปิดทองเต็มเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หมายเลข17นะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ หมายเลข17รายการนี้นะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะท่าน เป็นแหวกม่านนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมของท่านวันนี้นะคะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่านรายการนี้นะคะ สมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกรอบเลี่ยมไปเลยนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะองค์งามของท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะ ท่านเป็นพระกู่ฮอดเชียงใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ มีแผ่นทองนะคะ ติดนะคะท่านเต็มแผ่นเลยนะคะนี่ค่ะ คราบกรุนะคะ เป็นกรุฮอดเชียงใหม่ค่ะ องค์งามองค์สวยเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันพระกู่ฮอดนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20รายการนี้เป็นพระกู่ฮอดเช่นกันนะคะ องค์นี้เป็นมณีแดงนะท่าน เป็นหยกมณีแดงนะคะ เป็นองค์เปลือยนะท่าน องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะนี่ค่ะ องค์เปลือยเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ แผ่นทองเต็มเลยนะคะ เป็นหยกมณีแดงนะคะท่านวันนี้มีศพมาแบ่งปัน2องค์นะคะ พระกุฮอดค่ะท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะหากท่านใดสนใจรับทั้ง2องค์นะคะหมายเลข19 20แบ่งปันให้คู่นะคะท่านใดสนใจรับคู่มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นเหรียญระฆังค่ะท่านของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมเหรียญดังเลยนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะท่านตรงหูห่วงตรงนี้นะคะมีสายสิญจน์มีตะกรุดนะคะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะท่านนี้ค่ะ เป็นเหรียญสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญปี16ค่ะเจ้าแม่สุชาดานะคะ ท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะท่านดูนะคะมีตะกรุดนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเก็บได้เก็บไปนะคะท่านท่านใดไปต่อได้นะคะหนูยินดีมากๆเลยนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะหรือเรียกกันว่าเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นเสียนโตนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะรุ่นเสียนโตนะคะ องค์งามมากๆเลยนะท่านเป็นเลี่ยมกรอบใสกันน้ำนะคะพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังค่ะตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะเนื้ออัลปาก้าค่ะท่าน ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่500บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะวันนี้นะคะ500บาทพร้อมส่งของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23วันนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อปานค่ะ เหรียญพ่อปานนะคะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ หลวงพ่อปานนะคะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำของท่านเลี่ยมกรอบใสเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านแบบนี้เลยนะคะได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อปานท่านก็เด่นเรื่องเสือนะคะท่านใดศรัทธานะคะ เก็บนะคะเก็บเหรียญนี้นะคะแบ่งปันเลยที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่24ค่ะท่าน หมายเลข24รายการนี้เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะพิมพ์ฐานทั้งหมด9ชั้นนะท่าน ขออภัยด้วยนะคะเป็นพิมพ์ฐานทั้งหมด7ชั้นนะท่านพิมพ์เกศชัยโยนะคะท่านดูตรงเศียรนะคะจะมีสามขีดแบบนี้นะคะท่านนี่ค่ะ ฐานท่านเต็มนะคะไม่แตกไม่หักนะคะอยู่ในเลี่ยมด้วยค่ะท่าน ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ สมเด็จเกศไชโยแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเหนือดวงค่ะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญยอดนิยมเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ต่อโค้ดศิลาด้วยนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะท่าน เป็นเหรียญปี 62 นะคะ เหนือดวงรุ่นแรกค่ะ ชื่อรุ่นดีด้วยเลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะคะ อายุท่านนะคะ 75 ปีค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ พระบ้านรายการดีๆ ของท่านได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ส่งฟรีให้ครบทุกรายการเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณท่านสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ